ก็ขอสวัสดีท่านธนาจาร์แล้วก็แบ,บแบรกากเดยเดแล้วก็เพื่อนๆทุกสถาบันนะคะค่ะสำหรับ,รบเราสองคนนะคะก็เป็นประแทนจากมหาวิทยาลัย,ยราชภัฏส,สวนสินนะคะค่ะสำหรับเราสองคนวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีการแสดงอะไรมากมายเราก็มีอนาชีมาให้ฟังนะคะแต่มันเป็นวีีทีแรกของเรานะคะแล้วก็ทั้งแม่ในเรื่องของอนาชีค่ะ ถ้าสมมติว,ว่าเพี้ยนหรือว่าผิดพลาดอะไรยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าลวกันค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราก็มาฟัางค่ะมาที่ตัวเจ้ละสักลที่จะนำคูบุษ์สนาสับปีป้าปันดังตาน็ตัตเม penanaman cepat-cepat kita bertobat akan diterima amal ibadah mari Sampai kita tersesat, sebelum nyawa tinggalkan jasa mati. Kita bertobat akan diterima amat ยาวว่ป็นจ้าสาค่ะก็ขอเอาครง้นะคะราเสียงเพี้ยนอะไรยังงตัวเล่นหนูจะแบ่นุ่งีเตอะ